นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอขอคอยลองหน่อย
โอเคโอเคเบาหน่อย
อะไรวะ สวัสดีครับ
เบาๆก็ได้ครับ
จริงๆจริงๆลองฟังลองฟังรอบก่อนหน้าได้ไหมเดี๋ยวเปิดให้
เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับคุณฟัง
เรากำลังอยู่ในห้องอัดนะครับ
ใหม่ได้ฟังดูก่อน ว่าแบบ feel ประมาณไหนจริง
กำลังอัดเพลงใหม่ของ
เราไม่ต้องเลเลยนะไม่ไม่ต้องแบบไม่ต้องดึงไม่ต้องยืดมันเลยเพราะมัน
อัด
on beat ตลอดเวลา
เพลงของเฟิร์สอยู่นะครับอยู่กับคุณโดมนะครับ
ขอให้ฟัง
ฉันไม่เร็วไปนักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี
อื้ ม
อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลม
เข้าใจไหม
หายใจ
มันไม่ได้ยืดอะไรเลยอ่ะมันตรงๆตามนั้นเลย
ได้
โอเคขออีกทีนะ
ไปไปดูไปไปดู คือว่า ใช่กำลังอัดเพลงนี้นะครับก็คือ สำหรับหลายคนที่ รอฟังอยู่นะครับ เอ็ม วี ออกยี่สิบเก้านะครับเพลง ไหวอยู่นะครับ แล้วก็ คืนนี้วงมีไม่เล่นที่ปีกไม้นะครับก็ใครอยู่แถว สายสองนะครับมาเจอกันได้นะครับผม ไปละ เพลงใหม่วงมีน